ในยุคแห่งความก้าวหน้าทางเศรษฐกิจ วิกฤตการณ์สิ่งแวดล้อมได้ทวีความรุนแรงขึ้น จนกลายเป็นความท้าทายระดับโลก ทั้งการทำลายทรัพยากรธรรมชาติ และมลพิษที่ส่งผลกระทบต่อทุกภาคส่วน เพื่อรับมือกับวิกฤตการณ์นี้อย่างเป็นระบบ กองทุนสิ่งแวดล้อมจึงได้รับการจัดตั้งขึ้นในปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า โดยมีสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมทำหน้าที่เป็นฝ่ายเลขานุการ ด้วยพันธกิจหลักในการเป็นกลไกทางการเงิน เพื่อสร้างความมั่นคงด้านสิ่งแวดล้อมของประเทศ กองทุนสิ่งแวดล้อมดำเนินการผ่านกลไกการสนับสนุนทางการเงิน สอง รูปแบบหลัก เงินอุดหนุนสำหรับโครงการสาธารณะที่ไม่แสวงหาผลกำไร และเงินกู้ยืมอัตราดอกเบี้ยต่ำ เพื่อสนับสนุนการลงทุนในโครงการด้านสิ่งแวดล้อมที่ต้องใช้ทุนสูง เงินอุดหนุนเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยขับเคลื่อนโครงการเพื่อประโยชน์สาธารณะ เช่น การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การจัดการขยะชุมชน และการฟื้นฟูคุณภาพน้ำ เพื่อสร้างความยั่งยืนในระดับรากฐาน สำหรับภาคเอกชนที่ต้องการลงทุนในเทคโนโลยีลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เงินกู้ยืมอัตราดอกเบี้ยต่ำ เป็นแรงจูงใจสำคัญในการปรับปรุงกระบวนการผลิตให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างความสามารถในการแข่งขันในระยะยาว ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา กองทุนสิ่งแวดล้อมได้สนับสนุนโครงการไปแล้วกว่า หนึ่งพันเก้าร้อย โครงการ ด้วยวงเงินรวมกว่า หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย ล้านบาท ซึ่งมีส่วนช่วยยกระดับกลุ่มประชากรที่ได้รับผลประโยชน์ สิบสองจุดเก้าแปด ล้านคน และสร้างการเปลี่ยนแปลงด้านสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรม ด้วยการบริหารจัดการที่เป็นเลิศและมีความโปร่งใส กองทุนสิ่งแวดล้อมได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย ทั้งรางวัลทุนหมุนเวียนดีเด่น และรางวัลเลิศรัฐ ซึ่งสะท้อนถึงประสิทธิภาพและความน่าเชื่อถือในการดำเนินงาน กองทุนสิ่งแวดล้อมตั้งใจที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนอย่างมุ่งมั่น เพื่อพัฒนาสิ่งแวดล้อมของประเทศให้แข็งแกร่งและยั่งยืน โดยผู้ที่สนใจขอรับการสนับสนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อม สามารถติดตามรายละเอียดได้ทางเว็บไซต์ และโซเชียลมีเดียของกองทุนสิ่งแวดล้อมทุกช่องทาง